พ่อแท้ๆแอฟ ทักษอร นานเท่าที่จำเป็น จะจับมือพ่อไม่ปล่อยเลย แห่ส่งกำลังใจให้คุณพ่อแอฟ ทักษอร หลังป่วยหนักต้องนั่งรถเข็นเข้าโรงพยาบาล ส่งกำลังใจให้คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนักแสดงสาวคนสวย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หลังป่วยเข้าโรงพยาบาล จากกรณีอาการป่วยของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนักแสดงสาวคนสวย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงทำกายภาพร่างกาย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของแอฟคอยดูแลไม่ห่าง ล่าสุดในอินสตาแกรมของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ไขศรี แม่เลี้ยงแอฟ ลงภาพเดินจับมือกับสามีที่นั่งอยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลศิริราช พร้อมแคปชั่นว่า as long as it takes ซึ่งแปลได้ว่า นานเท่าที่จำเป็น รวมถึงยังลงอีกภาพที่กำลังนำพวงมาลัยไปสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม งานนี้ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างส่งกำลังใจให้คุณพ่อของสาวแอฟ หายป่วยโดยเร็ว และกลับมาแข็งแรงดั่งเดิม